จับพิรุธ ดิว อริสราโดนใส่เครื่องสิ่งนี้ ดิว อริสราได้เปิดใจทั้งน้ำตา สาเหตุที่ออกมาแฉพี่น้อง 4 บอใบไม้ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ มาเก๊า 888 โดยดิว อริสราได้เล่าเหตุการณ์ที่เธอถูกแฟนเก่า คือเบนซ์ เดมอน ทำร้ายร่างกายและจิตใจมาตลอดระยะเวลา 2 ปี ชาวเน็ตแห่หาข้อมูลที่คอสาวดิว อริสรา คือเครื่องประดับหรือเครื่องนี้ ถ้าเป็นจริงแบบนี้ทำเกินไปมาก จากกรณีที่ดิว อริสราออกมาเล่าเหตุการณ์ที่ถูกแฟนเก่าทำร้ายร่างกายและจิตใจ มีแผลและเลือดออก ทั้งใบหน้า ตัว ตามร่างกายอีกมากมาย และมีภาพหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วต่างหลุดโฟกัส จากแผลไปพูดคุยกันถึงเรื่องที่คอของสาวดิวที่หลายคนมองว่าไม่ใช่เครื่องประดับ โดยชาวเน็ตรายหนึ่งระบุว่าดูเหมือน shock collar ของสุนัขที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าสถิตออกมาตอนเห่า หรือแบบมีรีโมทก็มีค่ะ เจ้าของจะกดเอาไว้ว่าจะให้ปล่อยตอนไหนออกมา ใช้ในการทรมานสุนัขค่ะ รูปคุณดิวไม่ชัดด้วยค่ะ เลยแบบไม่แน่ใจว่าส่วนนั้นจะใช่ shock collar ไหม หรือว่าจะเป็น choker เฉยๆ #ดิวอริสรา จากสภาพที่โดนทำร้ายบวกขังไม่ให้ไปทำงาน เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ทาง shock collar มากกว่า แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยคิดว่าจะมีคนโรคจิต พอที่จะจับคนมาใส่แบบนี้เหมือนกัน คล้ายปลอกคอสุนัขที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าสถิตได้ เรียกว่า shock collar ใช้เพื่อทรมานไม่ให้เห่าหรือทำอย่างอื่นที่ต้องการ เศร้าและก็หดหู่มาก เห็นรูปนี้แล้วนี่มันคือปลอกคอไฟฟ้าสำหรับฝึกสุนัขให้เชื่อฟัง มันสั่งการโดยรีโมทควบคุมจากระยะไกลหลายๆร้อยเมตรได้ด้วย ถ้าไม่เชื่อฟังขัดคำสั่งหรือเห่าพร่ำเพรื่อก็จะกดแค่สั่นจนปรับระดับได้ถึงการช็อต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ถ้าถูกกระทำแบบนี้ก็น่าสงสาร เราว่าของแบบนี้ไม่น่าใช่ choker ธรรมดาธรรมดาแล้วแหละค่ะ เดาว่าเป็น shock collar ซึ่งไม่ให้ดิวไปไหนไม่ให้ทำงาน ความเป็นไปได้ยิ่งสูง โตมายังไงถึงทำได้ขนาดนี้ น่ากลัวมาก